เนี่ย
อ่ะได้แล้วอ่ะตัด อะไรวะ
โอ้ยโต้งมีพระเปล่าเดินมาเปิดเล่น
เออตัดได้เลยตัดได้เลย
เอาตัด มีพระไง
สามรอบอะเมื่อกี้เด้งออกอะ
อ่าใส่กิ้งรัวไม่เปลี่ยนเท่าไหร่
ป้าขาได้ไงแล้ว ป้าขาได้ไง
มันตัดทำไมอ่ะก็ใส่อย่างนั้นเถอะแล้วคือรีบ
ไม่ตัง อยากจังใช้ตัดยังไง ดูว่าข้างได้
เราก็ใส่แค่ตรงนี้พอตรงนี้ไม่ต้องไปตัด
โอ้โห พระเจ้าจ๊อบ คนบน ป้าไป โอ้โหพระเจ้าเลย
มาฝั่ง
ต้องมาทำได้ยังไง มา
แรกสีม่วงเลย
อืม
ชุดนอน ยู เอส นะคะผ้ามันลื่น มามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เซ็กซี่แค่ไหน
ใบตัวนั้นว่าที่อยู่บนโต๊ะ ใบตัวนั้นที่ส่งมา
อ๋อไม่รู้อ่ะ อยู่ในโต๊ะไม่รู้ เอาสีขาวอ่ะเอารวมๆกันหมดเลย
อืม
โอ้โหเซ็กซี่มาก ลูกมงลูกไม้ เดี๋ยวกดลงต่ำนิดนึงเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็น วางเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างอันนี้เซ็กใส่เซ็กซี่ก็มา สายเดี่ยวเสื้อคลุมไหนคลุมแบบไหนคะขอดูหน่อย
มุ้งก็มา มุ้งมุ้งกันยุงจ้ะ เนี่ยยุงเข้าไปกัดไม่ได้นะใส่แล้วอ่ะดู
สายเดี่ยวเซ็กซี่สีดำข้างบนเป็นลูกไม้อันนี้เป็นแบบซีทูข้างบนเป็นแบบลูกไม้ค่ะคลุมครึ่งตัว สายเดี่ยวสีดำ หน้าอกเป็นลูกไม้เหมือนกันนี่สายเดี่ยวข้างหลังค่ะข้างหลังเอาพลิกเลยโอเค กับตะเข็บด้วยลูก ลูกจ๋ามีผ้ามันลื่นนะคะ
ป้าติด ป้า ป้า ผมปิดเลย
บ้านไหน นี่เหรอ
เบิ้ล
ตะเข็บเด้อ นี่เป็นลูกไม้แล้วก็เป็นซับใน
อืม
เซ็กซี่ไหมคะเซ็กซี่มากค่ะมาชุดนอนไม่ต้องนอนค่ะแบบนี้
ใส่อะไร ทำไมคะนั่ง
ต้องนอนได้ยังไงแล้ว
นั่งเกาทั้งคืน
สวัสดีค่ะ
คัน
ค่ะ
ข้างให้บัวเกาให้มาให้
ทางกับขวาคนขวาขวา
นั่งเกาทั้งคืนโอ้ ย โอ้ยสวยสวยสีแดง
นี่
ต้องรับลูกค้าหน่อยเขาไลฟ์สด
เนี่ยสวย ป้ายห้อย
เขาเอาเสื้อสาวอวบ โบลิ่งวินเทจ
อะไร
สามสาม
ของไทย
โอ้ยตัวนี้สวย นี่สีขาวสวยมาก ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าในในงานกระสอบ เอ่อ ชุดนอน ยู เอส มีอะไรบ้าง ไม่มีสลิปหรอ ไม่เห็นมีสลิปเลย ไม่มีซับงานงานซับไม่ค่อยมีไม่ออกเลย
นี่นี่นี่แดง เออนี่อีกคู่แล้วกางเกง
เออใช่ใช่
เออแดงคู่ละแดงแดง
อ่ามี
คู่แดงใช่แดงเดียว
เดียวป่ะ
ไปจับคู่จับเซตเอาเองนะคะ
เนี่ย
อันนี้งานมุกงานอะไรก็มานี่นี่สวยเนอะ
แดงนี้เปล่าอันนี้สีสี ตัด
อืม
ตัวนี้สีขาว
แดงนี้
นี่นี่
อันนี้ของ ยู เอส นะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยครับ
นี่หกพันโอ้ว้าว
ครับ
สวยเว้ย
ถ้าขึ้นถ้าเขาใส่อะไรวะขึ้นเขาเรียกว่าอะไร ขึ้นเขาเรียกขึ้นอะไรอ่ะใส่ขึ้น หุ่นจะสวย
เสื้อใส่ขึ้นห้าง
แฟชั่นคลาสไซส์โพลี
เสื้อใส่ขึ้นห้าง
เอากี่ลูกคะข้างบนเดี๋ยวให้น้องค่ะ ค่ะค่ะค่ะลูกค้ามาเลือกโพลีโพลีดีเทคตรงนี้ค่ะ
นี่ นี่เป็นไงสีต่อนะนี่นะ เฮ้ยมันคู่วะไม่ใช่
โลมา สามพันสาม ตัวนี้โปรนะคะ
นี่จะโคมมันนะ
คู่ลดห้าร้อยเหมือนเดิมนี่ตัวนี้เสื้อคลุมแล้วก็ระบายลูกไม้สวยมาก เห็นชัดเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้นะคะ นี่กางเกงก็มี
อือหือ
มีทั้งเรียบร้อยและรอยเรียบ
ตัวนี้ป้ายห้อยมาเลย
อืม
ไม่ห้อยหรอ
โคตรชุดเลยครับ
นี่อันนี้ลายเสือค่ะ ให้ปิดเพลงฉัน เซ็กซี่เนาะ นี่ชุดนอนแบบคล้องคอก็มีค่ะ เห็นไหมเอ่ย มีทั้งสั้นและยาวนะคะ ทั้งสั้นและยาว
นี่
ไปห้อยเยอะจัง สีหวานหวานก็มีค่ะ
อืมสวย เนี่ย หน้ามันไม่ล้างหน้าเลย
อืม สวยมากขาวจั๊ว
อืม
เอาเสื้อเลย
ขาวจั๊วไม่จั๊วแจ๊ดเลย นี่
ขาวจั๊ว
นี่
โอ้ นี่
มีแบบได้นอนแล้วไม่ได้นอนเด้อ
เป็นแพรนี่สวยจริง
อืม
ใส่แล้วเย็นนะแบบนี้ค่ะ
ผ้าแพร
อืม
เดี่ยว ลูกไม้ ลูกเมย
โหเอวบางล่างน้อยคนเนี้ย
นี่ชุดนึงอ๋อไม่ใช่ เสื้อเสื้อ
มาอีกแล้วแม่เสือสาว เดี๋ยวหาคู่ให้นะคะ
นี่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 คู่มัน
เดี๋ยวจับคู่เนื้อคู่ให้นะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ลูกค้าเห็นรายละเอียดภาพเปล่าไม่รู้บางเขาก็จะชุดว่ายน้ำวันพีชหมดค่ะพี่พี่ชนกนันหมดจ้ะ เขาจะมีรายละเอียดของเขานะพี่บางทีเรามันซูมไม่เห็นเนอะอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ ซีทูลูกมงลูกไม้งานปงงานปักเนอะแต่ไม่ค่อยเห็นเนอะ อย่างเงี้ยก็เป็นแบบ ปักอย่างเงี้ยไม่รู้เห็นไหม กล้องน่าจะไกลไปนิดนึง
เอ้าเสือ
เยอะมากเลยนะคะเยอะชิ้นมาก ด้วยน้ำวันพีชหมดไปแล้วโอ้ยดูอันนั้นลูกติดมุกสวยมาก
นี่นะฮะโอ้
อันนี้นี่สายฝอมาอีกแล้วเปิดผ่าตรงนี้มาเลยค่ะ ผ่ามาจากไกลเลยค่ะ มีเลื่อมด้วย โชว์พุงนิดๆ ใส่เดี่ยววิกตอเรียนะคะตัวนี้ วิกตอเรีย
ผมโคตรหรูเลย
หรูหราหมาเห่าห้อง
ไม่รู้จริงตัวเนี้ย
นี่วิกตอเรียอีกแล้ว ไม่ได้เปิดแบรนด์ดูให้เลยพอพอเปิดแล้วก็เห็นวิกตอเรียป้ายห้อยนะคะตัวนี้ Victoria's Secret ป้ายห้อย นี่ก็วิกตอเรียเหมือนกันตัวนี้สีม่วงสวยมากเลยยายตาค่ะนี่สีม่วงผ้ามันลื่นสวยม
ป้ามันมา
อืมผ้าใหม่มากเนี่ย
าก นี่ก็สีดำสีดำไม่รู้ลูกนี่หยิบให้ดูเพราะว่ากลัวลูกค้ามองไม่เห็นรายละเอียดของเขาค่ะเขานี่เป็นสีดำผ้ามันลื่นแบบนี้
ไป F ตามไป F นะในตัวนี้สวย
ตามเอฟ วิกตอเรียเยอะเชียร์
สีเหลืองรามคราม
นี่
นี่ขนาดไม่ตั้งใจดูป้ายนะเนี่ย
ป้ายห้อยนะยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักสวยเดี๋ยวจับคู่ให้ดูนะคะพี่
ดอกไม้ ดอกไม้สวย
มันน่าจะเจอเนื้อคู่กันอยู่
เสื้อคลุม อืม
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่เนาะ
อืมสีสวยเลย
เนื้อคู่โอ้โห
ใส่แล้วจะได้นอนได้ไงล่ะแบบเนี้ย
สวยสวย
ไม่ต้องนอน
เฮ้ยไม่นอนเช้าก็ทำงานไม่ได้นะพี่
เอ้ยนอนแป๊บเดียวพอ
ง่วงนอน
นอนตัวนี้ก็วิกตอเรียเหมือนกันนะคะ Victoria's Secret เหมือนกัน
เช้ามาสมองเลย
อืม อืมตัวไปจัง สวยสวย อืม
อืมเดี๋ยวให้ดู
ไปก่อนก็ได้เสื้อคลุม
โอ้โห
โอ้อันนี้ใส่แล้วนอนดีจัง
อันนี้ไม่ต้องนอนเลยค่ะแม่เสือสาวไม่ต้องนอนค่ะตัวนี้ ผ่าหน้ามาอีกโอ้ยโชว์พุงหน่อยหน่อยสะดือตัวนี้หกพันค่ะพี่พี่กิติยาซื้อสองลดห้า
เนี่ยคู่กันเลย
โอ้ตัวนี้ใส่ดีมากเลยจ้ะเดินไปซื้อตลาดซื้อกับข้าวที่ตลาดนะเนี่ยโอ้ยลงลง
ร้อย ซื้อสองลดห้าร้อยค่ะพี่วิกตอเรียเยอะอยู่
ใส่ไปแล้วไปซื้อหอยปูปลาได้เลยตัวนี้
ใส่ใส่แล้วยิ้มสบายใช่ไหม
เออเดินไปแต่ปากซอยเลยนะต้องขึ้นรถ นี่ ไปตลาดบางแคใส่ตัวนี้ไป
บ้านไม่ต้องกลับมาแล้วล่ะอยู่ในตลาดบางแคนี่แหละ
เทศบาลจับไป <laughs> เทศกิจจับไปแล้ว
คือเท่าที่เห็นนะไม่ค่อยมีไอ้นี่เลยนะหนูยังไม่เห็นพวกเขาเขาเรียกว่าอะไรพวกทรงพวกซับแบบไม่ค่อยมีเนาะ
เขาจับไปปล่อย
เนี่ยสีเขียวเขาก็ไม่รู้พี่เห็นไหมมันจะมีรายละเอียดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบ ไม่ได้ซูมก็ไม่เห็นอย่างเงี้ยพี่วิกตอเรียอีกละ เนี่ยคือบังเอิญเห็นเนี่ยวิกตอเรียซีเคร็ตอย่างเงี้ยเนี่ยตา
นี่ผมหยิบขึ้นแล้วนะ
สีชมพูเห็นปะ
โอ้เพราะว่าเป็นสีชมพู
นี่นี่ป้ายสีชมพูอย่างเงี้ย เนี่ยวิกตอเรียเยอะค่ะพี่นี่น้องแค่แบบหยิบขึ้นมาดูเฉยๆนะก็เห็นป้าย
ตู้ที่เหรอ
แค่บังเอิญหยิบดีกว่า วิกตอเรียเขาจะออกสายฝ่ออยู่แล้วนะคะ นี่อะไรไม่รู้แน่ ฝ่อเหมือนกัน
โอ้โหนี่
ฝ่อฝัน
เออ
เออเนี่ยไม่ต้องนอน
ไปแล้วไป
มีฟอร์ฟ้าก็ต้องมีซอเสือด้วยสิครับ
จับตะเข็บ ไม่ต้องนอนบอกแล้วชุดแบบเนี้ยไม่ได้นอนค่ะ
อย่านอนเลย
นี่ นอนทำไมแบบนี้ไม่ต้องนอน นี่ก็น่ารักลูกค้าสีขาวบริสุทธิ์หรือเปล่าไม่รู้
นี่โอนาวีนะโอนาวีนี่ โอนาวี
ลาวี่ฟุกใส่สีตัวนี้มีสองตัวแล้วเมื่อกี้ผ่านขาวไปตัวนี้สีดำอีกละเป็นสีดำที่ข้างบนเป็นลูกไม้ข้างล่างเป็นซีทูเสื้อคลุมค่ะพี่ตัวนี้กระสอบ หกพัน ค่ะมีหลายกระสอบแบบพี่ออมมี่มีหลายกระสอบจ้า
สวยมากพี่สภาพใหม่
หกพันซื้อสองลดห้าร้อยตัวนี้สีตกเด้อ หนูจะโชว์ให้ดูทุกตัวไม่ต้องห่วงนะคะพี่ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ
อืม
กระสอบนี้ดีอย่างหนึ่งนะไม่ค่อยมีสลิปซับในนะหนูยังไม่เห็นเลยกระสอบอื่นมันจะพวกปนพวกแบบเขาเรียกอะไร ชุดผีเสื้อเดทผีเสื้อหมดค่ะพี่นันติการ ชุดผีเสื้อหมด
อืม
หืม
กูอยากใส่
ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนบอกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนอนทำไมคะลูกค้าไม่ต้องนอนใส่แบบเนี้ย ไม่ต้องนอนเซ็กซี่ไปไหนเนี่ย
ป่ะ
พูดได้ปะเดี๋ยวค่อยหาเนื้อคู่มันให้อีกทีนะคะ ค่อยหาเนื้อคู่มันให้อีกทีนึง ดูสภาพผ้าไปก่อน
เงาวะ
มีชุดมันเนี่ยมีชุด
มีมีมี นี่ไงมาแล้ว
เออ
เนี่ยชุดมันอะ
อุ้ยจะ
ไหนวะ
sorry
ไหนวะอันนี้นี่นี่นี่
เอ๊แดม
โอ้โหนี่สวยสวย ใหม่กริบ
ลูกไม้ลูกไม้ในชุดแบบชุดคุณหนูอะค่ะ
คู่คนไม่
ชุดคุณหนูก็มี
คนหนูที่เราผมว่าจะรู้ดิ
งานอะไรตัวนี้พี่บีคะตัวนี้เป็นชุดนอนยูเอสค่ะพี่
มันรู้เสื้อมันอ้วนไม่เก่งเลย นี่ชมพูโอ้โห
ชุดนอนกระสอบ ยูเอส ค่ะ
คือคุณหนู
อ๋อใส่ยังไงวะตัวนี้คล้องคอเหรอ
ชื่อไม่ถึงนะ
กลับด้าน
อ๋อใส่อย่างนี้ไม่
ถูกปะ
ใส่คล้องคอนมอยู่ตรงนี้
มันอยู่ข้างหลังมันนะ
นมอยู่ตรงนี้
แน่
ลูกไม้อยู่ตรงนี้โอ้ใส่ยาก
นี่ตัวนี้ยาวว่าโอ้โห
เสื้อคลุม
อันนี้คือคลุมจ้า
ไม่ไม่ได้แหวะแบรนด์ให้ดูนะคะพี่ดูสภาพไปก่อนอยากให้ดูว่างานประมาณไหน นี่มันจะคลุม
นี่อะไร ซี เอ แอล
มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะมีทุกอย่างแล้วก็เยอะมากด้วย
นี่ สวยมาก ขาวบริสุทธิ์จริง
ค่ะไป
ฉันรู้ได้ไงใส่แล้วมึงไม่บริสุทธิ์แล้วนะ
ไปหอยมางานอะไรเพิ่งมา
ไปนะ
ขาวบริสุทธิ์จริงครับอือ ยังไงวะ อ๋อ
เอออย่างนั้นแหละ
ได้ละ
อืมสีไม่บอก
เสื้อผู้หญิงนี่มันใส่ยากจริงเนาะเสื้อผู้หญิง
ดูไปเรื่อยๆนะคะดูไปเรื่อยๆ มีอันนี้ลูกไม้ที่แขนเสื้อนะคะสีแดง
โอ้ตัวนี้ครับ
สี่สิบสี่ไอ้สี่สิบห้ากิโลหกพันค่ะพี่ดูงาน
เนี่ย ตัวนี้ถ้าเอาหุ่นอาจจะขโมยไปด้วยเลย
มันขาวเกลี่ยเลย
ดอกเยอะ
ดอกเนี่ยไอ้ดอกมันชอบไอ้ดอกนะ
ถ้ามันจะจะขโมยไปได้เลยเนี่ยโห นี่ตัวเนี้ย ผมไม่ใช่ผู้ชายนะ
พวกมันชอบเลยนะ
ฟุกแกจะใส่เหรอ
ดูเลย นี่ ผีเสื้อ
เฮ้ยมันสวยนะลูกค้าค่ะ
สวยมาก
มันสวยนะพี่
ภาพใหม่มากเลย
ปกติหนูไม่แก่นะเนี่ยกระสอบชุดนอน
นี่ดู สุดยอด
อันนี้อยากเห็น
นี่บาคู่มันเมื่อกี้
เห็นเขาว่าว่าแบบ
เสียแล้ว จะเกงเงาแวะมันเลย นี่โอ้โห
ไปเอาของไปเอาอื่นไป
เออ
เอาอื่น
แยะ
ถามว่ามีหรอ
นี่ผ้าบางผิว
ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่นะจ๊ะ ใส่แล้วเหมือนเดินอยู่เหมือนจะเอานุ่นมาใส่นั่นแหละ
นี่ดูดิสวยเนาะ ใส่แล้วเซ็กมาก
อืม
เซ็ก เซ็กอะไรเนี่ย
เซ็ตเสื่อม
เซ็กซี่ มีทั้งสั้นและยาวนะจ๊ะ
มีทันเซ็กซี่เซ็กซี่ มาหมด
ลูกค้าบอกว่าไม่ใส่แล้วใส่แล้วเสื่อมไปหมด
ยังไม่ได้แบบเครื่องแล้ว ใช้ไว้เยี่ยไม่ไหวร้อนเกินเหี้ยโอ้
ไม่เสื่อมสีใส่แล้วเซ็กเซ็กบอม
ว่า ไม่อย่างอย่างนั้นก็พับไปเลยพับไปเลยนะ
อืม โอ้
ผ้าเขาค่อนข้างที่จะบางนะคะพี่บางพลิ้ว
ดูเลยตัวเนี้ยอือหือ
อยากทำธุรกิจไง ขายรถ
แป๊บนึงนะพี่
ได้ครับได้
คุ้นอ่ะผูกพันอ่ะ
โอเคถนัดแบบนี้ว่ะ
โอ้ได้ประมาณสี่ร้อยตัวบวกค่ะพี่
ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะ นานเลยเที่ยว
รีบเอฟนะเดี๋ยวคนนี้มันเอฟก่อนนะ
มาไอ้เหี้ย มีคนใต้เมื่อก่อนคนใต้นั่งกินน้ำกันนี่บอก
มันจ้องอยู่เนี่ย
เราเราซื้อตอนเรียนอยู่นั้นชอบใส่เสื้อตัวยี่สิบบาทใช่ป่ะ
ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
พวกเสื้อยูเอสอะไรนะ เขาบอกว่าเอ๊ะดีนะไอ้พวก
โอ้ ย
พวก
เฮ้ยมันมีคู่มัน
พวก เสื้ อวงเสื้ออะไร
นี่ตัวเนี้ยโอ้โหถ้าผมได้ใส่นี่หล่อเลยอะ
อนาคตมีราคา เราไปได้เสื้อวงมาตัวหนึ่งตอนนั้นอ่ะตัวยี่สิบบาทอ่ะคัดกรองอ่ะ
โอ้เซ็กซี่จ๋าก็มา
ตัวมันจะสิบปีแล้วน่ะตั้งแต่อายุสิบหกอ่ะ
อะไร อ้าวแถมมาเหรอ
เอ้
ยี่สิบหกแล้วอ่ะ
ยพวกเรามีก็เอานะ
เออแถมมาด้วยอ่ะ
สิบปีแล้วอ่ะ เออเขาบอกเก็บให้ดีนะ
มีเสื้อข้างบนเป็นแบบใส่เดี่ยวนะคะ
เขาบอกอนาคตมีราคา
ลูกไม้ ทูโทน
ไอเราเราไม่รู้อ่ะไม่ได้ขายก็ทำให้คิ้วเลย
ทำไมมันเข้าไปแค่รู้
ไม่รู้อ่ะนะคนใต้บอกไว้
เฮ้ยเข้าไม่ได้กล้องทะลุกล้องแล้ว
อืมผมรู้ว่ามาแล้วเนี่ย
แต่ว่าคน ภาคใต้เขาเล่นอยู่ภาคใต้เขา เล่นอยู่
สวยทะลุจอ
นี่สีม่วง
สวยทะลุจอเอา
มองเปิดมงคุด นี่โอ้ตัวนี้จะเปิด
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะโอ้เซ็กซี่เห็นไหมล่ะ
วับ
มะเข้าให้ ธรรมชาติ
เนี่ยเขาซื้อซื้อขายอย่าง
นี่ขาวจั๊วด
นี่ซันตาลีน่านี่
ไม่รู้เคยดู ขายอย่างแล้วเขาได้อะ
นี่เมื่อกี้เสื้อขาวบริสุทธิ์นี่กางเกงขาวบริสุทธิ์นะ
บริสุทธิ์จริงเปล่า
เกงเกงขาวจั๊วขนาดนี้
บริสุทธิ์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าขาวมาก
หิวข้าวกันไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ย
นี่เซ็กเซ็ก
พอสิบโมง
ซี่ซี่
บริสุทธิ์ยังไม่ทางไง
ข้าวหมดก่อน
นี่มาแล้วอืม
เออจะถามเขาจะขายหรือเปล่า ใส่พอดีเลยนั่นน่ะดูดิ ตัดตัวเลย
น่ารักจัง งาน ยู เอส เขาก็จะมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ ผ้าบางผิวไหว
ไหวพลิ้ว
วันที่ไม่มีใส่
นี่โอ้โห
นี่คืออะไร มอชิโน่ป่ะ น่าจะเป็นมอชิโน่
โอ้อันนี้นะใส่แล้วเหมือนอยู่ในมุ้งไงคะ
มอชิโน่ค่ะตัวนี้
มอนชิโร่
ยุงมดแมลงไม่กล้าเข้าอ่ะ
มอชิโน่
นี่สาววัยสายดูดิ
สาวใส่ฝอควรมาตัวนี้
สาววัยสายครับ
นี่
แก้อะไร
อืม เยอะจังเลยอ่ะ
เมื่อเช้าได้สล็อตมาหกร้อย เออใส่เล่นเล่นเมื่อกี้แป๊บเดียวเองหมดโดนเลย
สาววัยสายนี่ก็
เอาเอาวางเอาวางเอาเลย
พี่พี่อะไรพี่
เอาคืนหมดเลย
วางเอาเลย
เอา
โอ้สวย
แป๊บเดียวเองขนาดแค่ตอนเอาของอะ
ลูกไม้สีส้มสวยมาก แย่งกัน
เอาละ
เอ้ย
แยกกันละ
แย่งกันอีกแล้ว
กลัวไม่ได้วางกัน
โอ้โห
ดู ป้ายห้อยราคามาเลย
มีคู่แล้วสีดำอ่ะสีดำเยอะ มีคู่เพราะนะเขามี
ใช้ไม่น่าดู
กับ
อืมขนาดเสื้อยังมีคู่คนเราไม่มีคู่แปลกได้ไง
ไม่แปลกลูกไม่แปลก
มันแหละ เอามา ภาพ
ไม่แปลกนะลูก
อันนี้ยังไงเนี่ย
ตัวเลย
คอบัวนะคะ
เขาบัว
ผ้าคลุมมะ ผ้าคลุมจับไม่ถูก
นี่
นั่น
เว้ย
โน่น
ไปไปผมนะ
สีนี้ตัวนี้สีดำสวยนะไซส์ใหญ่ด้วยค่ะใครที่หางานไซส์ใหญ่สีดำตัวนี้สวยนะคะ
ผม ผมไม่ทำอะไร sorry sorry อืมยาวเหยียบ
ยาวเหยียดยาวเหยียด จะไปเหยียบอะไรจ๊ะ อ่า อืม
เอ้าแมวก็มา
เฮ้ยน่ารักใส่แบลก็มี ใส่ฝอก็เยอะ
พอเราปะ รับเลย
ฝอฝัน
มีใส่ มีมีใส่สปอร์ตไหมอ่ะ
อืม สายสปอร์ตไม่มีมี่แต่
นี
sport bra มาตอนนี้
ใส่ ใส่หรูหรา
ไปตั้งนานแล้ว
ใส่ปุ๊บโอ้โหดูหรูหราเลยอ่ะ
ไปตั้งนานแล้ว
นี่
นี่น่ารักอ่ะ
นี่
ถ้าดูแพงโอ้ยเนี่ยผ่าหน้าใส่ยังไงวะเนี่ย
อืม ไปอย่างนั้นแหละ
ใส่แบบเหมือนไม่ใส่เลยอ่ะ
อย่างนั้นแหละ
อันนี้เป็นลูกไม้นะคะที่แขนกับที่ชายสีขาว ใส่เหมือนไม่ใส่เลยป้ายอะไรเป็นนี้ป้ายเขียวค่ะพี่แนนโน
แต่ไม่ใส่เลยอะ
ป้ายแพนด้าเขียวค่ะ
นี่โอ้โห
แพนด้าเขียวค่ะ
ห้าจุดเก้าเก้า
กระบะของใครครับ
ห้าจุดเก้าเก้าคืออะไร
อะไรเออ
กระบะ ที่พี่กระสอบ
ราคาไง
อ๋อ
นี่ไปห้อยมาเลย
โอ้ยอะไร
ดูดิสีเงาไว้สวยมาก ลายปะ
ยังไงวะเนี่ยลูกไม้โอ้โหต้องนอนเลยแบบนี้ อีคูมาเลย
นี่โอ้โห
เพบอย เพบอยก็มา เพบอยก็มาค่ะ
เอ้ยเพชรบอยนี่สวยแล้วเนี่ย กระต่ายเงาวับเลยโอ้โห
อืมนี่สีดำลูกไม้เซ็กซี่เชียว
ยอด
สีดำลูกไม้นี่ก็สีดำลูกไม้ติดติดกันเลย
ดูขาเดียวโอ้โหสวยเกิน สวยมากเลย
อ่า
สวยทุกตัว
อันนี้ทำยังไงอ่ะ งง อย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละ
แล้วเป็นลูกไม้ที่หน้าอกเนี่ยเหรอ
อืมก็ปิดตรงข้างนอกสิ
อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะโอเค
อืม
ได้เท่าไหร่พี่
เอา
งงงนิดนึง
มา
คนคนคนมากคนน้อยมันแล้วแต่
โอ้ยตัวนี้ยาวสวยค่ะ
สิบลูกได้ครับพี่
อืม
ต้องตัว
กางเกง
สองปีแล้วพี่
แล้วแต่ลูก
ไปก็ขายมาใหม่
เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปเลย
อื้อหือ
แต่ถ้าถ้า
ดูฟลามิงโก้ป่ะ
ถ้าป้ายลบขาวไอ้ป้ายขาวเนี่ยไซส์ L ไหน
มันต้องลง
โอ้เยอะเยอะจริงเยอะจริงแต่ตอนนี้ก็เยอะนะ
เลอะ เยอะมากเพราะว่าผ้าเขาบาง
ไม่รับ
ตอนผมโทรหาเขาเขาก็ไม่ใช่
ๆลูกมงลูกไม้
ถ้าบางใส่สบายนะฮะ
ขับรถ
นี่
ก็ มีอะไรบ้าง
หลับเต็มตื่น
เบอร์สามอ่ะ
จะได้นอนหรือเปล่าเฮ้ยหลับถึงตื่น
ที่นั่นน่ะที่อเมริกาเบอร์สามสามพันห้า
สามห้า
ผมออกรีวิวเมื่อวาน
หลับเต็มตื่นเลยค่ะ
อันนี้เบอร์สอง
ใส่ยังไงวะเนี่ย
ที่ทำรีวิวไม่เข้า
อย่างนั้นแหละ
เบอร์สอง
ฮะ ใส่อย่างนี้เหรอตัวนี้ twenty one
ดูรีวิว เบอร์สามก็ออกมีนะ
ใส่ยังไงวะเนี่ย
ก็พอได้
โชว์หลังอะได้โชว์หลัง
เว้าหลังไงเว้าหลังเว้าหลัง
อืม
แล้วก็หน้าสั้นหลังยาว
เออเดินเหยียบกันไปที่ดีกว่าได้นอนจะขึ้นเตียงที่หนึ่งโอ้โห
แล้ว
งงว่าใส่ยังไง
เหยียบหน้าเหยียบหลัง
เขาดูก็ได้
ขึ้นบันไดจะเล่าให้ฟัง
ว่าเจ็ดลูก
ต้องปากแตกก่อนนะคนเดินตามหลัง
ต้องต้องกลับไปอีกรอบเรา
งงงนิดนิดนะคะใส่ยังไง
ซอยซอยเข้ามาก็ยาก
โอ้โหขนาดชุดนอนยังป่วยหลังอีก ดู
ไฟไปแล้ว
ค่อยละ
อืมใส่ยากนิดนึงแต่แกะไม่ยากค่ะ
แย่
หลุดปุ๊บหลุดเลย
ใส่ไม่ยากอันนี้ใส่ยังไงไม่รู้ข้างหลังมีที่
คิดได้ไงวะเนี่ย
ตะเข็บอย่างนี้ด้วย
เขาถามว่าเขา
งงง
หลังตกกระเป็ดไปแล้ว เออ
ปรับได้นะคะตัวนี้
ปุ๊บชอบ พูดอย่างนี้หัวเราะใหญ่
คิดได้ไงโอ้
สีแดง
สีทอง
ได้
ชอบดูเห็นนะสี
สีชมพู
เจ็ดลูก
อะไร ตาไม่บอดสีต้องบอก
เอาเจ็ดลูก
สีอันนี้อะไร
เออที่มันรวมหมดปะ
อืม
อันนี้กางเกงนะฮะ ดูหลามากกางเกงตัวนี้
โอ้ยสวยสวยสวยเนี่ย
ป้าให้พี่วินใส่ตัวนี้ป่ะ
เออซื้อให้วินใส่ก่อนสิลูกกู เนี่ยต้องเหลือยาวทำไมให้ลูกอะไรที่
ซื้อให้ลูกชายใส่เหรอ
บางๆใช่
นี่ตัวนี้เลยให้พี่วินใส่
จริง ใส่เผื่อลูกสะใภ้ไปเลยวะ โอ้อันนี้สวยสวย
อะไรทำไมทำ ซี เค ฉันยู่ขนาดนี้ล่ะ ไม่วางดีๆโถ
อืม
เสียหมด
ซีเค
วาง
อันนี้อะไร เคซีอีกแล้ว
ปึ๊บสวย นี่สายเดียวเสี่ยวก็หลุดไม่เสี่ยวก็หลุด
เอาเข้าไป
เฮ้ยเก๋ป่ะ
สีดำ
มีเสื้อคลุมตัวไหม
ไหน
เนี่ยลูกมามือเนี่ย
เป็นลูกเล่นเหรอ
เออ
ไหนอะเป็นระบายเหรอระบายหงิกอีกงองอ
สวยเออ เนี่ย
อย่างนี้ต้องให้พี่เปิ้ลลองเลย
เนี่ยเปิดลองใส่ปะ
โอ้ยไม่ได้นอนอีกแล้ว
เนี่ย นอนแล้ว เลี้ยงลูกทั้งคืนแล้วทายาท
<laughs>
เอานี้ไป
เอานี้ไป
เปิดถ่ายนี่แหละตูด
สูตรเตียว อืม
เลี้ยงลูกคนโตทั้งคืน
อืมตูดเนี่ย
อืม
จบ
อ่ะทำไมเพลงหยุดไปจ้ะ
เป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ทำไมต้องกระ
อืมไม่สวย
อ่ะไม่ใช่อันนี้ข้างหลัง นี่ หน้า
โอ้โหพระแม่เจ้า
ก็เขาใส่แล้วไม่ต้องนอนพี่ตาใส่อย่างนี้แหละไม่ต้องนอน
ใส่ไงเนี่ย พระแม่เจ้าเปล่า
ไม่ต้องนอนไงก็ปิดอย่างนี้
ใช่หรือเปล่ามันบาดวะ
ใช่ไม่บาดหรอก
<laughs> ไม่ต้องนอนต้องดึงมาใช่ป่ะมันบาด
ฝรั่งเขาชอบใส่แบบนี้
ไม่ได้บาร์ธรรมดานะ
รู้อีกนะมึง
มาโอ้ยเทด้วยดูดิโอ้โหขายได้ปะเนี่ย
อะไร
เผื่อจะได้แค่แสนหนึ่ง
มีเคสเขียนว่าอะไร
สีขาวเสื้อคลุม
โอ้เยอะมาก
ไม่มีท่าทีว่าจะหมดง่ายๆ เสือ
นี่แหละการออกกำลังกาย
นี่ twenty one บางตัวก็แอบเห็นป้ายนะพี่บางตัวก็ไม่เห็นจริงๆนะคะ นี่มีเลื่อมด้วย
แล้วนะ ไปออกกำลังกายตอนกลางคืนพวกนี้
ไปแล้วไปนู้นเลยร้านที่ว่าออกกำลังกาย
ไม่ใส่กำลังกายในห้องเนี่ยแหละ
เห็นแล้วก็เข็ดฟัน นี่
ทำไมอร่อยจัด
เปรี้ยวเยี่ยวราดเลยดูสิ
เอาไปใส่ก็ได้
ดูสิ อะไรมันจะขนาดนั้น
ถึงกับโซนน้ำ ถึงกับโซนน้ำลายเลย
เข็ดฟันค่ะ
ทีนี้ต้องไปใส่แล้วล่ะว่า
ไอ้กูแก่ดิ
เอ้า ใครมาไว้เนี่ย
ติด
โอ้โห
นี่รูปไม้สวยงาม
เออดี หมดยังนี่โอ้ยทำไมมันเยอะจัง
หมดแล้ว ตัวสองตัวจบ
อืม
อ้าว
นี่
หมดแล้วจ้าปึ๊บ
โอเคขอบคุณค่ะ